แล้วก็พอรู้ว่าเขาเสียเนี่ย พูดไม่ถูกอ่ะมัน
เสียดายว่ะ
คิดถึงเพื่อน
ยังทำอะไรได้อีกเยอะเลย
เราสามคนก็ไปร้องอัดเสียงไว้แล้วด้วย ชื่อเพลง ที่ข้างๆยังว่างไว้รอเธอที่ข้างๆเราก็ยังว่างไว้รออ๊อดอยู่ ก็คิดว่าจะทำคงไม่ได้ทำแล้วล่ะครับ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรเพราะว่าพี่ว่าอ๊อดทำอะไรไว้เยอะแล้ว
ตอนรดน้ำศพก็บอกไปแล้วว่าที่สัญญาไว้ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยวจะทำต่อกับลูกสาว
ไม่ต้องเสียดายสิ่งที่เขาทำไว้มันมากพอที่จะให้เราคิดถึงเขาไปได้ตลอดชีวิต ตกใจมากกว่าคือทราบว่าเขาป่วยมานานแล้วครับ แต่ว่าพวกเราก็ตามที่พี่อ๊อดเขาขอไว้นะครับคือก็ไม่อยากให้ใครกังวล เราก็เลยไม่ได้บอกใครแต่ว่า ช่วงหลังที่เขาเริ่มทรุดลงเนี่ยมันเป็นเพราะโควิดด้วยเราเลยไม่ได้เจอกันนะครับก็ไม่ทราบว่าอาการเขาทรุดลงไปถึงขนาดไหน พอ เมื่อวานทราบก็ตกใจเพราะจริงๆคิดว่าเขาเคยหายจากอาการไปรอบหนึ่งแล้วคิดว่ารอบนี้ก็น่าจะรักษาได้นะครับแต่ก็ ปุบปับเหมือนกันครับตกใจครับ
เพราะโดยนิสัยอ๊อดอ่ะเขาจะค่อนข้างเป็นคนที่แบบว่า ไม่เกรงใจแฟนคลับมากแล้วก็ไม่ชอบเลยที่จะให้คน มาต้องวิตกกังวลอะไรกับเรื่องของเขา ไอ้วันที่เรารู้เนี่ย มันเกิดจากการที่เราคุยกันสนุกสนานเฮฮาบนรถด้วยซ้ำนะแล้วอยู่ๆอ๊อดมันก็บอกขึ้นมาว่าเนี่ย รักษาเนื้อร้าย ที่ลามไปจนถึงเอาไอ้ฟิล์มเอ็กซเรย์ให้เราดูด้วยนี่ใช่ไหม
เริ่มต้นอันนี้ผมแก้ข่าวนิดนึงเริ่มต้นเนี่ยเป็นที่ปอด
ฮะเป็นที่ปอด
นะทีแรกผมไม่บอกว่าเป็นที่กระดูกคือเป็นที่ปอดแล้วลามไปกระดูก
ครับ
ตอนที่คุยกันก็คือเราไปร้องเพลงด้วยกันที่เชียงรายเมื่อสักปี
3 ปีที่แล้วอ่ะ
61อ่ะฮะ
อืม
แล้วอ๊อดก็เล่าให้ฟังว่าเป็นแล้วก็หายแล้วนะครับแล้วก็เอาฟิล์มเอ็กซเรย์ให้ดูซึ่งตอนนั้นเนี่ยอาการก็ไปขั้น4เหมือนกัน
ใช่
แล้ว มันกลับมาอีกทีตอนปี62ตอนที่เราไปอัดรายการกิ๊กดูช่วงนั้นนะครับเป็นช่วงที่มันเริ่มกลับมาแล้วมาที่สมองแล้วเริ่มมีอาการที่ทำให้พี่อ๊อดเนี่ย
อืม อ่าฮะอ่าฮะ
เหมือนกับว่าสนุกสนานผิดไปจากที่เขาเคยเป็น
อืม
รอบหลังเนี่ยจริงๆเท่ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่รู้เพราะว่าเพื่อนของพี่เท่เนี่ยเขาเป็นหมอที่ดูอาการดูแลพี่อ๊อดเลยในช่วงหลังเนี่ยนะครับ
อือฮึ
แล้วก็เท่ก็รู้ก็บอกพี่อย่างที่บอกก็คือว่าก็รู้สึกว่าอาการเขาทรุดลงแต่ว่าในช่วง 3-4 เดือนหลังเนี่ยเราไม่ทราบข่าว เราก็เหมือนกันเท่เองก็ไม่ได้บอกใครครับนะฮะตอนที่เขาเป็นครั้งแรกแล้วหายเนี่ยเราไม่รู้นะครับเขามาเล่าให้ฟังหลังจากที่หายแล้ว คือถึงบอกเพื่อนสนิทขนาดนี้เขายังไม่บอกคือเขาไม่ได้อยากให้ใครมากังวลด้วยจนหายแล้วเขาถึงได้บอกเพราะเราจะได้ไม่กังวล
อืม
จริงๆก็คืออย่างที่เหมือนกันนะฮะก็คือทราบกันหมดทุกคนแต่ว่าทาง พี่เอกเองนะครับแล้วก็พี่อ๊อดก็อย่างที่พี่บอกนะฮะว่าเขาต้องการให้มันเป็น
เป็นเรื่องส่วนตัว
เรื่องส่วนตัวนะครับเป็นความลับพวกเราก็เลยรู้กันแค่วงในไม่กี่คนอย่างเงี้ยนะ
ครับ
รักษาพี่อ๊อดเขามีกำลังใจเป็นยังไงบ้างครับในการต่อสู้กับโรคมะเร็งที่เขาเจอ
เขาเข้มแข็งนะฮะพี่อ๊อด พูดกับ พี่เอกนะฮะแกบอกว่า แกจะไม่ตายแกจะไม่เพราะว่าแกยังมี โรงเรียนที่แกต้องดูแลอีกเยอะอย่างเงี้ยนะฮะ ก็แก
อ๊อดรักลูกศิษย์
ใช่แกตั้งความหวังไว้เยอะครับ
แล้วก็พอรู้ว่าเขาเสียเนี่ย พูดไม่ถูกอ่ะมัน
เสียดายว่ะ
คิดถึงเพื่อน
อืมยังทำอะไรได้อีกเยอะเลย
บางทีเหมือนน่าจะรอด ก็ต้องจากไปไม่มีอะไรแน่นอนจริงๆถึงบอกว่าถ้าโดยใจเนี่ยโดยเคยคุยกันไปแล้ว เชื่อว่าอ๊อดรับรู้ได้ว่าเพื่อนทั้งหมดของอ๊อดหรือแม้กระทั่งแฟนเพลง คิดยังไงรู้สึกยังไงกับอ๊อดห่วงใยอ๊อดขนาดไหน แต่อย่างที่บอกเขาเลือกของเขาเองครับเขาเลือกของเขาเองว่าเขาไม่อยากให้รบกวนใคร
ก็บอกเพราะว่าไปสู่สุคตินะฮะเรื่องที่มันอยู่บนโลกวันนี้ก็ไม่ต้องเป็นห่วงอะไร สักวันหนึ่งเดี๋ยวก็จะไปหากันเอง
เมื่อกี้บอกพี่อ๊อดบอกว่าเดินทางปลอดภัย <laughs> ตามสไตล์ครับ ก็ไม่ได้ไม่มีอะไรติดค้างเพราะว่า ก็ถือว่า ช่วยแกเต็มที่แล้วครับก็ถือว่าช่วงสุดท้ายของพี่อ๊อดเราก็ได้ ช่วยพี่อ๊อดเต็มที่ผมก็อยากให้แกหายนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนผมที่รักษาให้พี่อ๊อดนี่คือ ภาวนากับผมว่าเขาไม่คิด ไม่เอาเงินพี่อ๊อดแม้บาทเดียวอันนี้เขาก็ทำจริงด้วยนะต้องขอบคุณ แม่มดกัญชานะครับดร.แก้มหอมแล้วก็พี่อ๋องนะฮะสามีที่ดูแลพี่อ๊อดอย่างดีนะครับ
ยังดีที่เราได้จัดคอนเสิร์ตรวมดาวกับ18กะรัต
อือฮึ
ไปครั้งหนึ่งแล้วเมื่อปี61 แต่จริงๆพี่เคยแต่งเพลงไว้กับพี่อ๊อดแล้วก็จะทำคอนเสิร์ตกับ JSL เหมือนกันนะครับช่วงนั้นแต่ว่าก็ยังไม่ได้ทำ เรา3คนก็ไปร้องอัดเสียงไว้แล้วด้วย ชื่อเพลง ที่ข้างๆยังว่างไว้รอเธอ ที่ข้างๆเราก็ยังว่างไว้รออ๊อดอยู่ ก็คิดว่าจะทำคงไม่ได้ทำแล้วล่ะครับ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรเพราะว่าพี่ว่าอ๊อดทำอะไรไว้เยอะแล้ว ไม่ต้องเสียดายสิ่งที่เขาทำไว้มันมากพอที่จะให้เราคิดถึงเขาไปได้ตลอดชีวิต
เป็นพี่ฮะ
เป็นทั้งพี่ทั้งเพื่อนนะเนาะ
ในความรู้สึกเราเป็นพี่เป็นเพื่อนเป็นทุกสิ่งฮะ
อ่า
สำหรับพี่อ๊อดนะครับสำหรับพี่อ๊อด
ต้องยอมรับว่าพี่อ๊อดเขาเป็นคนเก่งนะเป็นคนเก่งในทุกๆเรื่องเรื่องของการแต่งเพลงเรื่องของดนตรีเรื่องของวิสัยทัศน์หลายๆอย่างนะครับ ก็มีความเป็นผู้นำสูงก็เรียกว่าเป็นประวัติศาสตร์หน้าหนึ่งของเมืองไทยเลยประทับใจ
หลักๆแล้วก็
ก็คงโลกดนตรีเนาะ
รถดนตรีครับรถดนตรีครั้งแรก
คือโลกดนตรีแตกครับได้ตอนนั้นคือเราไปแล้วก็ได้ฉายาว่าแบบทำให้โลกดนตรีแตกก็คือคนเยอะมากอะครับ
ใช่เรียกว่าหมายก่อนจะมีปีนต้นไม้ดูอะไรประมาณนี้ฮะเนาะใช่เพราะเมื่อก่อนเวทีเขาจะมีต้นไม้ข้างๆคือพี่อ๊อดเขาก็จะมีความรู้สึกว่าพอเวลาอะไรก็ไม่อยากให้เป็นภาระหรือเป็นให้เพื่อนต้องกังวลใจหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็เลยกลายเหมือนกับจะแบบไม่ได้บอกเพื่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
ใช่ครับ
ก็เกรงใจว่ามันจะเป็นเพื่อนจะลำบากจะต้องมาอะไรงุ้นงี้งั้นอะไรประมาณนี้อ๋อก็ยังติดต่อกันอยู่ตลอดนะครับยังโทรคุยกันนัดกินข้าวกันบ้างอะไรนะฮะ
ใช่ครับ
อย่างตุ้มเมื่อคืนเนี่ยอยู่ในเหตุการณ์เลยนะ
เป็น อย่างพี่ตุ้มนี่ก็ไปอยู่ที่โรงพยาบาลตั้ง
<laughs> ตุ้มนี่อยู่ที่โรงพยาบาล
แต่ทราบข่าวเนาะเพราะพี่ตุ้มนี่จะคุยกับพี่อ๊อดเยอะมากคือเหมือนดนตรีเป็นชีวิตของเขาเลยแล้วเขาก็เป็นคนที่
อ๋อฮะใช่ พอดี
ตั้งใจมุ่งมั่นในการทำงานคือต้องให้ดีที่สุดอะไรประมาณนี้คือทุกอย่างจะมีการเตรียมพร้อมเตรียมการแบบพร้อมของเขาจนแบบว่าให้ออกหน้าเวทีออกมาแล้วแบบทุกคนแบบเป๊ะอะไรอย่างเงี้ยนะก็ต้อง
เมื่อกี้นี้ตอน เราล้มศพก็บอกไปแล้วว่าที่สัญญาไว้ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวจะทำต่อกับลูกสาว
ก็ต้องบอกว่าใจหายนะครับก็พี่คือจริงๆพี่กับพี่อ๊อดเนี่ยโตมาด้วยกันเพราะว่าบ้านอยู่ติดกันตั้งแต่เด็กนะฮะเรียนหนังสืออะไรมาด้วยกัน ก็รู้สึกว่าเขาก็เป็นเพื่อนที่น่ารักเป็นเพื่อนที่มีน้ำใจก็เป็นห่วงเพื่อนๆอยากทำอะไรก็เฮ้ยแบบอย่างงู้นอย่างนี้เป็นไงมั่งอะไรเงี้ยนะฮะถึงวันนี้เราก็อยากให้พี่อ๊อดเขาแบบ ได้ไปสบายในภพของเขานะครับแล้วไอ้งานที่ค้างอยู่ ก็ไม่ต้องเป็นห่วงเพื่อนเพื่อนก็จะช่วยสานต่อที่เคยคุยอะไรกันไว้นะครับให้สำเร็จ
ก็อยากให้พี่อ๊อด สบายใจเรื่องงานนะครับว่าพวกเรา จะคงเข้าไปช่วยกันเต็มที่นะครับมีอะไร ก็อยากให้พี่อ๊อด
สบายใจเนาะ
อ่าฮะสบายใจ
ไม่ต้องกังวลไม่ต้องห่วง
เพลงนี้นี่ก็ต้องบอกว่ามันก็เป็นเพลงของทุกคนไม่ใช่เพลงของที่วงคนเดียวนะก็ออยก็คงแต่งให้ทุกคน